ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีพี่วันครับ
พี่วันค่ะ
กับสวัสดีพี่บานจ้า
จ้า
สวัสดีพี่บานค่ะ
ค่ะ ก็กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ขอขมาลาโทษนะคะ
ค่ะ
จ้า นะคะ อ่า วัลล์ชิตา วัลล์ชานนท์นะคะ ก็ชื่อเล่นชื่อป้าวันหรือพี่วันของน้องๆนะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะเรียกคุณแม่วัน <laughs> จริงๆคุณแม่เนี่ยไม่อยากรับเท่าไหร่นะ มันดู มันดูแบบว่ามีคุณค่าเกินไป เอาเป็นว่าเป็นพี่น้องกันนะคะ วันนี้วัลล์ชิตา วัลล์ชานนท์ก็ด้วยความที่ ฝนตกที่อุดรธานีนะคะ แล้วก็มีลมแรงนะคะ กระโชกแถวเขาเขาแจ้งมานะคะ ที่หนองบุ พอดีคู่สายของอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็เลย เหมือนประมาณว่า มันต้องมีการซ่อมแซมแล้วอาจจะใช้ระยะเวลา พี่วันก็เลยขอองค์พระเบื้องสูงว่าถ้างั้นเนี่ย พี่วันก็จะขออันซื้อเน็ตใส่เครื่อง เนื่องจากที่ไม่ได้ใส่อินเทอร์เน็ตก็เพื่อนๆคงจะเมตตาแล้วก็เห็นใจแล้วนะคะ ว่าป้าแก่ๆโดนดูดเงิน แต่เพียงแต่ว่า ได้ได้รับการปกป้องจากเบื้องบนนะคะ ทำให้วิบากกรรมที่มาเล่นงานเราในทุกขณะที่มีชีวิตอยู่ตัวเนี้ยเป็นลิขิตมาอยู่แล้วนะคะ ร่างกายเนื้อตัวชีวิตตัวเนี้ยมันคือสิ่งที่เขาเรียกว่าก้อนกรรมเก่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ต่อให้ทุกคนเนี่ยผันตัวเองไปเป็นอริยเจ้าแล้ว แต่ว่าสิ่งไหนที่เราเคยแบบว่ามีความผิดที่เขาลิขิตมาแล้วว่าเราจะต้องมีการ ชดใช้หรือว่าเป็นการที่เราจะต้องผ่านบททดสอบ แต่ตอนเนี้ยด้วยด้วยความดีแล้วก็การที่เราเนี่ยจะต้องทำสามสิ่งเนี่ยที่พี่วันเอามาบอกแล้วก็ย้ำแล้วย้ำอีกว่าทุกคนเนี่ยได้มรรคผลนิพพานเมื่อไหร่ชีวิตจะเปลี่ยนจิตจะเปลี่ยน แล้วก็ลิขิตต่างๆจะมีการเขาเรียกว่าผ่อนปรน แล้วก็มีในเรื่องของการอนุญาตให้แก้ไข เพราะเป็นชาติสุดท้ายของเราแล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้แหละค่ะพี่วันจึงมาบอกว่าเหตุหนึ่งที่พี่วันเนี่ยได้ระงับเน็ตไปช่วงหนึ่งเนื่องจากพี่วันมีเหตุการณ์ตัวหนึ่งซึ่งซึ่งรู้ว่าแม้นท่านจะหักซิมแล้วแต่ในใจลึกๆของเราอ่ะ เราก็เฝ้าระวังอยู่แต่ว่ากลไกต่างๆเนี่ยด้วยความที่เราเนี่ยอาจจะเคยมีติดสิ่งที่เรียกว่ามลทินมาทำให้ตรงนี้เราต้องมาแก้ไขและในขณะที่พี่วันแก้ไขอยู่น้องๆก็จะรู้ว่าช่วงนี้ คุณพ่อวิสุทธิพุทธรังสีเนี่ยพ่อใหญ่เนี่ยจะเมตตาลงมาเขาเรียกว่า สอนปุ๊บอ่าเซ็นรับรองให้ว่าอนุญาตให้ทำสิ่งที่เขาเรียกว่าเข้าสู่อมตะแท้งแท้ดั้งเดิมในสภาพของการเข้าฌาน ใครที่มีฌานสมาบัติมาแต่ก่อนเก่าจำไว้นะคะเวลาที่เขาทิ้งทีละอารมณ์ไหนแล้วเขาจะอยู่ในอารมณ์ไหนเขาจะอยู่ได้นานนี่คือการที่เวลาที่เรามีสิ่งไม่ดีเข้ามานะคะพวกเราเนี่ยพ่อจะบอกว่าให้ไปแบบสอุปาทิเสสนิพพานธาตุหมายถึงว่า จะได้มรรคผลนิพพานในระหว่างทาง ไม่ต้องรอจนกระทั่งสิ้นลมหายใจนะคะ ตัวนี้พี่วันยืนยันได้ แล้วก็นอนยันนั่งยัน แล้วก็พูดตลอดเวลาว่าตัวพี่วันได้แบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย พี่วันไม่ต้องปกปิด เพราะหนึ่ง พี่วันไม่ได้ใช้อาศัย เอ่อ เขาเรียกว่าพระพุทธศาสนาในการหากิน หรือเขาเรียกว่าต้องไปบวชแล้วไปใช้ผ้าเหลือง แล้วก็ไปใช้บาตรของพ่อพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยวินัยตรงนั้นที่ท่านเนี่ยต้องการให้พระเนี่ยลดในการพูดแม้นจะเป็นผู้ที่บรรลุธรรมจริงก็ตาม แต่ท่านกลัวว่าเกิดวัดนี้พูดว่าเออมีพระองค์นี้บรรลุธรรมแล้วพระที่อื่นที่ยังไม่บรรลุแต่เป็นสายมรรคซึ่งปฏิบัติดี ท่านก็กลัวว่าจะไม่มีคนไป ช่วยทนุบำรุงดูแล หรือเขาเรียกว่า มีในเรื่องของการ ช่วยเหลือพระพุทธศาสนา แล้วก็อาจจะเลือกช่วย เพราะบางคนเนี่ย คนสมัยนี้ส่วนใหญ่ นะน้อยคนที่เป็นอริยเจ้าที่ทำบุญปุ๊บเนี่ยจะมองว่าตรงนี้เป็นพระพุทธศาสนา แต่ส่วนใหญ่จะเลือกถึงตัวบุคคลคือตัวพระ เพราะฉะนั้นตัวนี้แหละพ่อพระพุทธเจ้ามองการไกลว่าต่อไปเนี่ยนะพระพุทธศาสนาเนี่ยจะเหลือน้อยลง เพราะว่าพระที่ปรุงแต่งบ่อยก็จะสร้างเรื่องราวมากมายใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ที่สำคัญพระสมัยนี้ส่วนใหญ่ท่านก็ปฏิบัติดีก็มีเยอะ แต่ท่านยังไม่ถึงธรรม พอใครถามเรื่องพระนิพพานเนี่ยท่านก็จะตอบแบบยกตำราพระสูตรนั้นพระสูตรนี้นะของพี่วันเนี่ยไม่มีพระสูตรอะไรมากมาย ใช้ประสบการณ์ตรงแล้วก็ใช้จากเนื้อตัวชีวิตจริง แล้วก็สิ่งที่พี่วันได้เจอโดยที่พี่วันไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยนะอาจจะเข้าถึงสไตล์แบบเรียกว่า มีผู้ที่บิณฑบาตนะคะ ตัวพี่วันเป็นคนที่ชีวิตเนี่ยนะ ล้มลุกคลุกคลาน แล้วก็เป็นชีวิตที่ถ้าพูดตรงๆอ่ะเป็นคนที่เกิดมาแล้วก็เกิดมาในสภาพที่หนึ่งไม่เจอพ่อพระพุทธเจ้า นะคะ แต่เจอพระธรรมคำสั่งสอนของท่าน แต่ตอนนี้คนที่เอามาถ่ายทอดธรรมเนี่ยไม่กล้าเผด็จการหรือไม่กล้าที่จะยกธงว่าไปให้ถึงนะฝั่งนะในระหว่างการเดินไปถึงพระนิพพานตัวนี้ไม่ต้องรอให้สิ้นสุดคือหมดอายุไขรีบคว้าไว้ระหว่างทางไม่ได้ตายเหมือนที่พระบางองค์มาแปล เพราะว่าหนึ่งนะท่านอ่านไม่จบว่าพระไตรปิฎกเนี่ยหรือพระพุทธศาสนาเนี่ยทรงเลือกทางที่ประเสริฐสูงสุดเนี่ยในการเข้าถึงฝั่งหรือได้ในสิ่งที่ประเสริฐสูงสุดคือมรรคผลนิพพานหรือว่าได้บรรลุนะธรรม ขั้นสูงเรียกว่าพระนิพพานตัวเนี้ยนะจะต้องมีสองเวอร์ชั่นมีสองประเภทมีสองอย่างนะคะถ้าท่านพูดอย่างเดียวเนี่ยให้ท่านกลับไปเรียนใหม่แล้วก็มาสอนใหม่นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพี่วันก็จะบอกเลยฆราวาสส่วนใหญ่จะเขียนจดหมายไปถามพระว่าเนี่ยอันว่านิพพานนี้หมายถึงอะไรทำอย่างไรจึงจะเข้านิพพานได้มีอยู่จริงไหมคะท่านนะแล้วพี่วันก็เจอพระองค์หนึ่งท่านก็เมตตานะคะมาตอบแต่ท่านก็คือยกตำรานะคะอืม นิพพานคือการตัดสังโยชน์ได้หมดโยม ถ้าจิตผู้ใดมีความผ่องใสบริสุทธิ์ตัดสังโยชน์ทั้งหมดได้นะคะ ผู้นั้นคือผู้บรรลุมรรคผลนิพพานซึ่งตัวเนี้ยสังโยชน์เนี่ยเอามาเทียบแล้วก็เอามาวัดตรงไหนเนี่ยไม่ได้เลยในการหายไปของเนื้อตัวชีวิตเนี่ยคือวัตถุพยานพี่วันจึงบอกว่าโอ้ถ้าถึงจริงๆแล้วเนี่ยจะไม่พูดแบบนี้แค่มาขัดเกลามาเปรียบเทียบว่าเออตัวเนี้ย มีความชั่วอะไรหรือมีความคิดเห็นอวิชชาอะไรที่เราไม่ถูกต้องเช่น ถ้าเทียบกันในสังโยชน์เนี่ยเขาก็จะบอกว่าหนึ่ง คิดว่าตัวเองเนี่ย ยึดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงถาวรโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองแท้จริงแล้วเป็นผู้เป็นอมตะมาก่อนแล้วก็ที่สำคัญตัวเองต้อง อ่า เลือก ที่จะหยุดตัณหาการเกิดและจะต้องหยุดเป็นตัวละครใดๆที่ปรุงแต่งในสามโลกได้เพราะฉะนั้นสักกายทิฏฐิเนี่ยคือการที่เห็นว่ากายของเราเนี่ยเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราซึ่งจริงๆแล้วในพระพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็นมุมลึกแล้วก็เป็นมุมที่แบบว่าจะมาสอนคนธรรมดาเนี่ยเอ่อฆราวาสเนี่ยบอกว่าเฮ้ยอย่าไปคิดแบบนี้นะถ้าคิดอย่างนี้เขาเรียกว่ามีอวิชชาเข้านิพพานไม่ได้นะสิ่งเหล่านี้ตัวพี่วันก็อยากจะมาบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าตัวพี่วันเนี่ยนะ ผ่านการ นะคะเบื้องบนเนี่ย ให้องค์ความรู้ต่างๆ ซึ่งพี่วันถือว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่วันเชื่อมั่นว่าสิ่งที่พี่วันพูดตัวเนี้ยมันคือของจริงมันเป็นของที่หนึ่งเกิดขึ้นจากประสบการณ์ตรงและเป็นการที่เข้านิพพานแบบเฉือนพระไตรปิฎกตรงที่ว่าหนึ่งอย่าเอาสังโยชน์มาบอกว่าถ้าหมดจากสังโยชน์ปุ๊บเนี่ยคุณจะเข้านิพพานเพราะในสังโยชน์คุณวัดไม่ได้หรอกค่ะว่าอวิชชาสูงสุดเนี่ย นะ คุณจะต้องรู้อะไรจึงจะมีวิชา และที่สำคัญการละความฟุ้งซ่านเนี่ยในขณะที่เป็นฆราวาสเนี่ยนะถ้าเมื่อไหร่เขาบริหารความคิดเพื่อจะทำธุรกิจใดธุรธุรกิจหนึ่งหรือแก้ปัญหาเรื่องราวใดเรื่องราวหนึ่ง ถ้าพระไม่รู้การบริหารจิตตัวเนี้ย เขาจะต้องรอด ในลักษณะที่เขาเนี่ย มีความรู้ว่าตัวปัญญาคือสิ่งที่สูงสุด เพราะฉะนั้นตัวปัญญาตัวนี้อาจจะเอามาคิดนอกรอบจากการนั่งสมาธิ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นการฟุ้งซ่าน แต่หมายถึงเป็นการสร้างวัตถุประสงค์ที่จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยนะยืนยงยืนยาวหรือมีความเสถียรภาพมีคุณภาพมากขึ้น เพราะฉะนั้นฆราวาสเนี่ยคือผู้ที่เกี่ยวข้องกับอาชีพ เกี่ยวข้องกับผู้คน เกี่ยวข้องกับครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมาบอกว่าทุกคนจะต้องปิดความคิดมันไม่ได้ เราปิดแค่ช่วงขณะที่เราเนี่ยจะหล่อหลอมกับการเข้าฌานเพื่อทำธรรมธาตุดั้งเดิม กับจิตวิญญาณสังขารตัวเนี้ยให้มีการควบคุมโดยกระแสของอมตะธรรม ซึ่งเขาเรียกว่าอมตะธาตุหรือเรียกว่าธรรมธาตุแท้จากแหล่งกำเนิดตัวเนี้ยทุกคนแค่ไม่รู้ตรงนี้ แล้วพอไม่รู้ปุ๊บเนี่ย ด้วยความที่ตัวเองเข้าไปก็ไม่ได้บรรลุธรรม พอไปเรียนพระไตรปิฎกเนี่ยบางทีได้ถึงปริญญาเก้าเอ่อได้ถึงเอ่อเขาเรียกว่าด็อกเตอร์ก็มี แต่สุดท้าย จบทฤษฎี จบพระไตรปิฎก แต่ไม่สามารถทำให้ตัวเองเข้าถึงการบรรลุธรรมได้ เป็นเพราะหนึ่งในตำราที่ว่าไว้มันคือสิ่งที่ อธิบายหรือเขาเรียกว่าอธิบายสุขุมลุ่มลึกเนี่ยต้องเกิดจากพฤติกรรมนะคะของกายวาจาใจที่เปลี่ยนไปแล้วก็จะต้องดูสิ่งที่หายไปจากเนื้อตัวชีวิต นี่คือของแท้นี่คือของจริงของการเข้ามรรคผลนิพพานนะคะ วันนี้ตัวพี่วันเนี่ยนะด้วยอาการที่แบบว่าเหมือน alert แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้นะจะมาบอกว่าให้ทุกคนที่มาปฏิบัติธรรมแล้วไม่ระลึกนึกถึงพระนิพพานไม่ได้ คุณจะต้องระลึกนึกถึงเพราะหนึ่งในการระลึกนึกถึงที่จะกลับนิพพานมันคืออนุสติสิบในส่วนของอุปมาอ่าอุปสมานุสติถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตัวนี้แหละคือสิ่งที่พี่วันได้จากการระลึกนึกถึง แล้วได้จากการที่ไม่อยากเกิดอีก นะจนพี่วันได้เจอผู้ที่ใหญ่สูงสุดไม่มาเกิดแล้วท่านมีอภิญญาสมบัติทำได้มากกว่าพ่อพระพุทธเจ้าเพราะท่านเป็นพ่อใหญ่นั่นคือการยกจิตปุ๊บนะให้พี่วันเนี่ยได้สิ่งที่เรียกว่านิพพานปรากฏในใจระหว่างทางการมีชีวิตสี่สิบกว่าปีนะคะและในระหว่างสี่สิบกว่าปีตัวนั้นพี่วันเริ่มปฏิบัติธรรมได้แค่เจ็ดเดือนนะคะเพราะฉะนั้นของเก่าที่มีมาอาจจะเป็นเพราะหนึ่งเรานะคะมีความเป็นโสดาบันมาแต่ก่อนเก่านะพี่วันก็ไม่ต่างอะไรกับน้องอ่า พี่มนมาศ นะคะ นิจ นิจผลใช่ไหมคะอันนี้คือเป็นผู้ที่มีของเก่ามาและอีกหลายๆน้องที่อยู่ในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เป็นการจัดสรรของเบื้องบนพี่วันไม่ได้รู้จักใครมาก่อนเลยแล้วก็พี่วันเนี่ยเกิดจากการที่พ่อพูดคำคำหนึ่งกลับมาทำงานให้พ่อใหม่ แล้วก็พ่อก็จะมอบสิ่งที่เขาเรียกว่าของขวัญให้ณตอนนั้นน่ะพี่วัน ต้องบอกนะคะ <laughs> ว่า ตัวเองก็เป็นคนที่เจ็บป่วยง่าย เนื่องจากมีโรคประจำตัวนะคะ ตั้งแต่เกิดเลยนะ พี่วันเป็นทั้งไซนัส เป็นทาลัสซีเมีย แล้วก็เป็นอะไรที่หนึ่งเวลาที่พี่วันแบบยืนยืนขึ้น สมมตินั่งปุ๊บลุกขึ้นทันทีทันใดยืนเนี่ย พี่วันจะมีอาการเวียนหน้า แล้วเหมือนจะเป็นลมฟาดนะคะ ตัวนี้เป็นมาตั้งแต่เกิด เขาเรียกว่าเลือดลมน้อยนะคะ แล้วก็ส่วนที่มารู้เนี่ย มารู้พ่อพ่อเนี่ย ตอนยกจิตให้พ่อรักษาธาตุขันธ์ให้พี่วันเนี่ยกลับมาเพื่อเป็นคนที่แก้ไข เพราะอนุญาตให้เข้านิพพานชาตินี้แล้ว เพราะฉะนั้นลูกเป็นฆราวาส พ่อไม่ให้ลูกไปเป็นนักบวช ลูกจะต้องอยู่ในลักษณะฆราวาสและพูดธรรมให้ฆราวาสเนี่ย รู้ว่านิพพานเนี่ยยังจับต้องได้นะคะ ยังที่จะเอาระหว่างทางเนี่ยเก็บเกี่ยวระหว่างทางให้จบกิจเนี่ยในขณะมีชีวิตได้ นั่นคือได้สอุปาทิเสสนิพพานธาตุ ถ้าเป็นพ่อใหญ่พ่อใหญ่จะยกจิตแบบนี้เลย เนื่องจากพ่อใหญ่จะบอกว่า เอ่อ สิ่งที่ลูกเนี่ยจะยังทำได้ในขณะมีชีวิตคือลูกเนี่ยแนะนำผู้อื่นเข้านิพพาน นั่นคือการที่ลูกแนะนำสิ่งที่ประเสริฐเลิศสูงสุด นะ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ จะแนะนำ นะคะ โดยเฉพาะนักบวชเนี่ยท่านเก็บตัวเลยเหมือนนักกีฬาเลยนะ ต้องไม่ทำอาชีพ ต้องไม่แบกรับภาระพ่อแม่พี่น้อง ตัดให้ขาดเพื่อให้ตัวเองเนี่ยสำเร็จก่อน พอสำเร็จเมื่อนั้นแหละ ความมีอิทธิพล ความมีอิทธิฤทธิ ความเป็นนิพพานธรรม จะผุดจะทำให้คนคนนั้นทรงพลัง ถ้าพูดอะไรไปปุ๊บจักรวาลรับรอง ถ้าพูดอะไรปุ๊บจักรวาลช่วยเหลือ ถ้าพูดอะไรไปปุ๊บเกี่ยวเนื่องด้วยการที่เราเนี้ยไปเพื่อเอาประโยชน์ที่สูงสุดหยิบยื่นให้กับผู้อื่นนะ ผู้ที่บรรลุธรรมทุกพระองค์ที่เป็นสกุลโลกุตตรธรรมที่อยู่เหนือบุญเหนือบาปแล้วก็อยู่เหนือกาลเวลา ถ้าเราร้องขอถึงท่านท่านรับรู้ได้นะ เพราะฉะนั้นจะมาบอกไหมว่าพี่วันครับ ไหนบอกว่าการเข้ามรรคผลนิพพานนะ อ่า เขาเรียกว่า ดินน้ำไฟลมส่วนประกอบของขันธ์ห้าย่อมไม่มี แต่ธรรมธาตุดั้งเดิม สภาวะธรรมมีอยู่ค่ะ เรียกว่าสภาวะธรรมของพระนิพพาน คือการที่หนึ่ง ไม่ต้องให้มีเบญจขันธ์ให้เห็น แต่มีสิ่งที่เขาเรียกว่าความเมตตากรุณา และเป็นอมตะไม่ตายแล้ว อยู่เหนือกาลเวลาจะล่วงมาได้ก็ต่อเมื่อคนนั้นเคยนะคะ เคยประกาศธรรมออกไป เช่นผู้ใดเห็นเราตถาคต ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเราตถาคต ถ้าผู้ใดระลึกนึกถึงเรา ตาข่ายญาณของเราสามารถที่จะล่วงมิติ โดยการที่ผู้คุมกฎช่วยเหลือให้ไปปล่อยธรรมหรือเขาเรียกว่ารับสัญญาณธรรมจากพระศาสดาได้นี่คือสิ่งที่พี่วันนะคะไม่ได้ไปร่ำเรียนพระไตรปิฎกไม่ได้อยู่ในวัดแล้วก็ไม่ใช่เป็นนักบวชเลยนะคะแต่ถูกถ่ายทอดธรรมตัวนี้ออกมาเป็นเพราะหนึ่งพี่วันแค่อยากพ้นทุกข์แล้วการที่นิพพานหมายถึงอะไรในพระไตรปิฎกนะคะทุกฉบับ นิพพานคือสภาวะธรรมชาติหนึ่ง ซึ่งมีอยู่จริงและเป็นสภาพที่นะคะ พ้นจากกิเลสพ้นจากกองทุกข์ถาวรก็ต้องมาแปลกิเลสอีกกิเลสมันคืออะไรนะคะในความหมายพ่อพระพุทธเจ้ากิเลสคือสามตัวนะคะ อ่าอย่าแปลผิดกิเลสในความหมายของพ่อพระพุทธเจ้า คือราคะ โทสะโมหะตอนนี้คนไม่บรรลุธรรมพอถามว่าคือจิตที่บริสุทธิ์ใสสะอาดผ่องใสจึงจะไปนิพพานได้ มันไม่ใช่ขนาดนั้น นะมันแค่รู้ว่า อ่า อีฉันกระผม โยม ฆราวาสนะ เบื่อแล้วกับการที่ปรุงแต่งไปเป็นตัวละครใดๆในสามโลกการปรุงแต่งน่าจะมาจากตรงนี้ และเวลาที่เขาบอกว่านะคะนั่งสมาธิเนี่ยให้ดูลมหายใจนะ อ่าบางคนก็อาจจะแปลแบบอ่าเขาเรียกว่านอกพระไตรปิฎกนิดนึงลมหายใจใครเป็นคนตั้งขึ้นและลมหายใจมันหมายถึงอะไรหรือว่าหายใจแล้วลมมันหายเข้าไปในใจ เข้าใจไหมคะอ่าตัวนี้มันก็อยู่ที่ว่าแล้วถ้าเกิดเรานะคะ เมื่อเรายังมีลมหายใจอยู่ สิ่งที่พระ และพระพุทธเจ้าแม้แต่พ่อพระสารีบุตร บอกว่าอยากที่จะเป็นธรรมธาตุดั้งเดิมแท้และเป็นผู้ที่เรียกว่าไม่ปรุงแต่งอีกต่อไปเป็นอมตะจะต้องเข้าสู่ธาตุอมตะธาตุไหนที่เป็นอมตะธาตุนั้นต้องทิ้งขันธ์ห้าเพราะฉะนั้นนี่เป็นที่มาที่ไปของพี่วันที่จะต้องเชิญข้างบนมาฝึกแล้วก็มาย้ำซ้ำๆเพื่อให้เราเกิดความชำนิชำนาญว่าเมื่อไหร่ที่เราเจอวิบากกรรมเจอมารที่ใหญ่หรือเจอแบบอำนาจที่เขาเรียกว่าเหมือนอย่างที่พี่วันเจอก็คือหนึ่งนะคะแอปดูดเงินเข้ามาดูดเงินเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วมีการแจ้งเตือนจากธนาคารแต่ด้วยความที่เขาเนี่ยสร้างหน้าจอมาปิดรีโมท เหมือนเขาคุมเครื่องมือของพี่วันได้เกิดจากความที่พี่วันรักลูกนะปกติพี่วันไม่ได้รับแขกหรืออะไรง่ายๆเกิดการส่งต่อเบอร์ตัวเนี้ยไปหาลูกเราจึงบอกว่าย้ายกรรมของลูกมาให้หนูแก้ไขหนูก็จะแก้ไขให้ดีที่สุดแต่สุดท้ายพี่วันก็เชื่อเหตุผลที่เชื่อท่านไม่รู้จะทำยังไงท่านเลยมาระเบิดซิมให้ไม่ดูดเน็ตนะคะทั้งที่เน็ตเนี่ยก็คือใช้รายเดือนเนี่ยค่ะตอนนี้บ้านพี่วันไม่มีเน็ตแต่พี่วันสามารถที่จะอธิษฐานว่าเออขอให้ ทำอะไรเพื่อแก้ปัญหาไปให้ได้ก่อน เพราะพี่วันไม่เก่งเรื่องไอทีนะคะ ปกติอยู่กับน้องอยู่กับเพื่อนๆน่ะ มีแต่น้องทำให้ มีแต่น้องเมตตานะคะ วันนี้ต้องแก้ปัญหาเองนะคะ <laughs> ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาบอกเรื่องราวว่า เหตุผล เพราะท่านต้องการให้พี่วันแนะนำธรรมและการกลับมาของพี่วันทุกครั้ง การสอนธรรมของพี่วันทุกครั้งนะ ท่านจะรับรองนะ ท่านจะรับรองถ้าลูกไม่เก่งขอตัวช่วยขอตัวเสริม เพราะฉะนั้นของพี่วันเนี่ยนะ คนที่ยกจิตให้พี่วันในนามคุณพ่อวิสุทธิพุทธรังสี ท่านเป็นผู้ใหญ่สุดในพระนิพพาน ท่านเป็นผู้ควบคุมการสร้างดวงจิต ท่านคือเจ้าจักรวาล และท่านก็คือคุมสัญญาณทั้งจักรวาลในส่วนของอ่า สามสิบเอ็ด ภพภูมิจนถึงคุมในพระนิพพานด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้พี่วันต้องมาบอกว่าเรื่องราวตรงนี้ถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวเอง พี่วันไม่มานั่งสร้างเรื่องหรอก พี่วันมีลูกมีคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็การทำครั้งนี้เป็นการทำเพื่อการนะจบทุกข์ถาวรหรือว่าทำหน้าที่สำหรับการให้การแก้ไขครั้งสุดท้ายชาติสุดท้ายนะคะ พี่วันจึงบอกว่าพ่อวิสุทธิพุทธรังสีเนี่ยนะ ให้หลายๆอย่างจนพี่วันเนี่ยไม่สามารถนอกลู่นอกทางได้ เนื่องจากวันหนึ่งนะ น้องบางทีก็ขอ confirm ว่าอ่ะพี่วันจะเข้าทำไหม ถ้าวันไหนพี่วันสงบนิ่งเนี่ยเหมือนวันนี้ พี่วันจะไม่ค่อยมีใครมาหา แล้วก็ที่สำคัญ ด้วยด้วยความที่ท่านจัดสรรหลายอย่าง ทำให้พี่วันเนี่ยได้นอนเต็มอิ่ม แล้วก็ได้มีอาการที่เขาเรียกว่าสงบกาย สงบใจ เรียกว่าปัสสลัทธิ ถ้าใครไม่รู้ว่าปัสสลัทธิจะมีเกิดขึ้นในผู้บรรลุธรรมอยู่ในโพชฌงค์เจ็ดนะคะ วันนี้ก็อยากจะบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยจะต้องมาทำหน้าที่สิ่งที่ท่านดูแลพี่วันมากที่สุดเลย หนึ่ง เรื่องร่างกาย สอง เรื่องอาหาร จนถึงในเรื่องของการที่รู้ว่าอ่าถ้าท่านรู้ว่าวันเนี้ย พ่อจะขออาศัย ลูกในการสานต่อในการเข้าฌานสมบัติเพื่อหล่อหลอมรวมกับธรรมธาตุดั้งเดิม คือการทำให้ตัวเองผันเข้าสู่ความเป็นวิมุตติ และชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเนี่ย อ่า วันนี้ท่านก็จะบอกว่า อ่า วันนี้นอนให้อิ่มนะ เพราะว่าเมื่อก่อนพ่อใช้วันอาทิตย์พี่วันยกให้วัน เอ้ย ไม่ใช่วันเสาร์ วันนี้เป็นวันศุกร์ พี่วันก็เลยคิดว่าวันนี้พี่วันก็จะ อ่า ขอความเมตตาน้องๆ เนื่องจากว่าพี่วันต้องบอกนะคะ เรื่องราวหนึ่งคือพี่วันเนี่ย ถูกเปลี่ยน จิตแล้ว จิตตัวนี้หายจากการเสียดแทงใจ จิตตัวนี้หายจากการเจ็บปวดใจนะ มนุษย์ทุกคนจะเจ็บปวดใจ จะเสียดแทงใจ แต่เมื่อได้ถูกยกจิตได้มรรคผลนิพพานขั้นสูงแล้ว อาการเจ็บใจสะเทือนใจเจ็บแป๊บเจ็บจี๊ดนะคะ จะหายไป ความรู้สึกผิดใดๆที่เคยมี อ่า เขาเรียกมีมาเนิ่นนานนะคะ มนุษย์ทุกคนจะมีนะคะ มีความรู้สึกว่ามันเป็นความลับสุดยอดว่าอันเนี้ยมันคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกผิด นะ วันที่ถูกยกจิตจะหายไปในความรู้สึกผิดตัวนี้จำไว้นะคะ แล้วตัวนี้เองนะคะ สิ่งที่เขาเรียกว่าความเศร้าหมอง อย่างคนที่อย่างของพี่วันเคยอกหักมา อืม เคยถูกเทถูกทิ้งนะ เคยทำธุรกิจแล้วมันล้มเหลว เคยถูกคนปรามาส นะคะ มากมาย พี่วันย่อมเก็บสิ่งที่เป็นมลทินเหล่านี้สะสมจนเป็นอาสวะ หมักหมม อาสวะคือการหมักหมม กิเลสคือสิ่งที่เป็นความเศร้าหมอง จำไว้นะคะ ผู้ที่ได้นิพพาน อาการที่เรียกว่าอารมณ์เศร้าหมอง อารมณ์เจ็บปวดใจ อารมณ์เจ็บจี๊ดได้ที่ใจ เจ็บแปลบที่ใจ จะหายไปทันที นี่คือพยากรณ์ตัวเองได้เลยว่า อีฉัน ปรากฏมรรคผลนิพพานในใจขั้นที่เรียกว่าขีณาสพ หรือคุณพ่อพระพุทธเจ้า อาจจะเรียกว่าพระอรหันต์ขีณาสพนะคะ ตัวนี้พี่วันเนี่ยยืนยันนอนยัน แล้วก็นั่งยันตรงนี้ว่าคฤหัสถ์ทำได้ แล้วไม่ต้องไปรอให้สุดสิ้นในการเอาแบบอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ จงเอาระหว่างทาง เพื่อให้ระหว่างทางตัวเนี้ยทำให้เรามีชีวิตอยู่ มีอินทรีย์ห้าอยู่ เธอยังไม่ถูกกำจัดอินทรีย์ห้า นะคะ ตาหูจมูก อืม กายใจนะคะ ตัวนี้ยังมีประตูหน้าต่างที่จะรับรู้ผัสสะภายนอกที่เข้ามากระทบหรือแขกมาเยือน เพราะฉะนั้นอาการที่เรียกว่าเวทนาอารมณ์ต่างๆ ความรู้สึกต่างๆ ก็จะเกิดขึ้นนะคะ ตัวนี้พี่วันก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้กับพระองค์ท่านแล้ววันดีคืนดีนะคะ วันนี้ถ้าท่านบิณฑบาตว่าจะยกจิตกลับบ้านนะคะ เราก็จะถูก ท่านบิณฑบาตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องมาเสียเวลามาเกิดอีก แล้วก็ไม่ต้องแบบ เออ จะต้องไปเป็นโสดาบันนะ เออ ไม่เกินเจ็ดชาติเดี๋ยวก็จะได้กลับ ไม่ต้องไปเป็นสกิทาคามีนะ เออ หรืออนาคามี อ่า ไม่ต้องเป็นสกิทาคามี เพราะไม่เกินสามชาติเดี๋ยวได้กลับ อ่า ไปเป็นอนาคามีไปอยู่ อ่า ถ้าเกิดไม่ใช่ ชั้นที่ สิบสองถึงสิบหก ต่ำกว่าชั้นที่ สิบสอง ก็อาจจะได้ อ่า เกิดในสิ่งที่เป็นเทพเจ้า หรือว่าเป็นเทวดาพรหมนะคะ เพื่อที่จะสำเร็จกิจแล้วก็ดับขันในชาตินั้น ถ้าเป็นอนาคามี ถ้าอยู่ในชั้นสุทธาวาสชั้นที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อันนี้เวลาหมดอายุไขไปเลยค่ะ ก็คือหมายถึงว่าเข้ามรรคผลนิพพานเลยนะคะ ตัวนี้พี่วันก็จะมาบอกว่าถ้าน้องยังเป็นมนุษย์เดินดิน อ่า กินข้าวสวย หรือข้าวเหนียวกับไก่ย่าง อ่า พี่ พี่วันเพิ่งได้ อ่ะ เขาเรียกว่า อ่า อะไรนะ ไก่ย่างห้าดาวใช่ปะ เออ ประมาณเนี้ยนะ มันก็เลยยังจำได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องตาย แล้วไปอยู่พักในชั้นอื่นๆ ทำหน้าที่ตรงนี้ โดยการที่พัฒนาจิต พัฒนากาย พัฒนาใจของเราตัวเนี้ย ให้เข้าสู่สิ่งที่เรียกว่าอมตะธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมของเราให้ได้ ซึ่งเทคนิคตรงเนี้ยนะ ของพี่วันเนี่ย ด้วยความที่พ่อไม่ได้ฝึกอะไรพี่วันเยอะนะ วันนั้นท่านสงสารท่านก็เลยบอกว่า ท่านยกจิตให้นะคะ แล้วหลังท่านยกจิตให้เนี่ย ท่านก็บอกว่าในเมื่อมีบ้านแล้วเนี่ย ก็ใช้บ้านบริเวณบ้านตรงเนี้ย สร้างบุญบารมีเอา อ่า พี่วันก็ทำนะ แล้วก็ มีหลวงปู่สวงออยเตียนสรูนะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็หลวงพ่อคงจตุมโลนะคะ ล่าสุดเลยนะ ก่อนที่จะไปวัดท่าซุงเนี่ย หลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดรนะคะ จะเป็นผู้ที่เหมือนมาเยี่ยมหลวงตามหาบัวนะคะ แล้วก็หลวงปู่เหรียญนะคะ หลวงพ่อตื้อ ซึ่งพี่วันไม่รู้จักเลย เพราะว่าท่านมรณภาพไปหมดแล้ว แต่พอดีท่านดูแลเขตอีสาน นะคะ เขตอีสานนะคะ ทำให้ตรงนี้แม้แต่หลวงปู่ศรีสุโธ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่ากึ่งทัดสัตว์กึ่งเทพ แต่ท่านบำเพ็ญตบะบารมีท่านก็มาช่วยเหลือในการบอกกล่าวหรือพยากรณ์บางอย่าง ตรงนี้ทำให้พี่วันเนี่ย มันเกิดอาการทึ่ง แล้วก็อัศจรรย์ แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห เนี่ยคือสิ่งที่เราไม่รู้เลยตอนเป็นพยาบาลนะ เรารู้แต่ว่าอันเนี้ยใกล้ตายแล้วนะ ชีพจร อ่า อ่อนมาก ต่อมาก็จะเป็นลักษณะวัดความดันไม่ได้ หัวใจ เหนื่อยอ่อน อาจจะรู้ว่าจะไปละ ถ้ารู้ตอนนั้นนะ พี่วันคงเป็นลักษณะไปให้นิพพานธรรม เพื่อให้เขาหลุดพ้นไป แต่ณตรงนั้นพี่วันไม่ได้เรียนรู้คำว่านะ พระสวดมนต์แบบไหน รักษาศีลแบบไหน หรือว่าทำสมาธิแบบไหน แล้วตัวปัญญาจะต้องเดินแบบไหน จึงจะได้อมตะแท้ดั้งเดิม เราจะต้องผันตัวเองให้เป็นคนเลิกตาย เลิกแก่ เลิกเจ็บ เลิกจนนะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้พี่วันจึงมาบอกว่าอ่ะ พี่วันถ้าใครเคยแย่มาเหมือนพี่วันนะคะ ตัวพี่วันตอนนี้ ถ้าถามว่าสภาพจิตใจตอนนี้มันดีขึ้นจากการที่เราเนี่ยไม่มีอาการเสียดแทงใจ ไม่เจ็บแปลบไปที่ใจ ไม่เจ็บจี๊ดไปที่ใจเหมือนมนุษย์ทุกคนที่ยังไม่บรรลุมรรคผลนิพพานหรือเขาเรียกว่าได้เป็นอรหันต์นะคะ ณ ตรงนี้พี่วันมักจะเน้นกับน้องๆว่า น้อง ไม่ต้องไปพักที่อื่น น้องอธิษฐานถึงผู้สร้างดวงจิต น้องอธิษฐานผู้คุมกฎ น้องอธิษฐานถึงพ่อใหญ่และพระพุทธเจ้าทุกพระศาสดา ว่าน้องอยากจบกิจแบบท่าน ท่านจะมาไหม ลองส่งบุญไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ลองพูดคุยกับท่านอธิษฐานจิตไปเรื่อยๆนะคะ วันหนึ่งน้องอาจจะเจอบารมีธรรม ซึ่งเวลามาเยี่ยมมาด้วยตาข่ายยาน มาด้วยพระสุรเสียงทิพย์ มาด้วยการที่บอกกล่าวในบางเรื่องนะคะ ซึ่งตรงนี้มันต้องใครทำแล้วคนนั้นเจอคนนั้นจึงจะพูดได้นะคะ ตัวพี่วันให้ไปดูได้นะคะ พี่วันไม่ได้เป็น เขาเรียกว่ามี โอ พี ดี card มีประวัติเป็นไซโคซิสหรือ neurosis นะคะ ซึ่งพี่วันก็รู้ด้วย anatomy แล้วก็อาการที่แสดงออกทางอารมณ์ของผู้ที่เป็นที่ไม่มีสติสัมปชัญญะเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้พี่วันเรียนรู้แยกแยะออกมาว่าอ่า neurosis เป็นยังไง ไซโคซิสเป็นยังไง คนที่ได้ญาณได้ฌานแล้วมีญาณที่สามารถยังรู้เกินมนุษย์เนี่ยเป็นเช่นไร นะคะ คนที่มีหูทิพย์ตาทิพย์มีจิตที่เป็นทิพย์มีความรู้สึกที่เป็นทิพย์สื่อสารนอกมิติได้เป็นเช่นไรพี่วันจึงเชื่อ ถ้าพี่วันไม่เกิดจากการที่ปฏิบัติแล้วเจอผลบางอย่าง พี่วันอาจจะไม่เชื่อบางคนบอกว่าทำยังไงพี่วันก็บอกว่าลองราคะโทสะโมหะหมดนะ ยังไงคุณก็ได้เป็นอรหันต์ขีณาสพ และคุณก็จะมีตัวญาณปัญญาที่สะสมมา เขาสามารถตกผลึกเอาออกมาใช้ในปัจจุบันนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่พี่วันจะมาบอกว่าฆราวาสก็เป็นขีณาสพหรือเป็นอรหัตผลได้ เพราะฉะนั้นจิตที่ได้มรรคผลนิพพานแล้วเนี่ยนะในความเป็นภาวะของฆราวาสเนี่ยจะต้องนะคะมีความไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรมแปด เพราะเรายังทำอาชีพอยู่ วันนี้มาบอกว่าฆราวาสเข้านิพพานได้จริงๆนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีวิดีโอนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ